เนี่ยโดนบล็อกฮะ การอ่านตัวป้องกันในโชว์มันไม่มีไอ้เนี้ยเวลาคนป้องกันน่ะเฮ้ยขยับมาคนป้องกันอยู่นี่คนป้องกันอย่าให้เขาจ่ายได้ ขวางสมมติว่าเซนเตอร์ได้บอล ขยับไปกวนเขาหน่อย get ไหมถ้าเขาเลี้ยงบอลเยอะๆเราก็หาจังหวะปัดบอลแต่เราต้องมองเห็นไอ้ตัวนี้ด้วยนะวิธีเขาจ่ายมาปุ๊บเนี่ยเราต้องมองเห็นตัวนี้ด้วยแล้วเข้ามากวนพี่โชว์ด้วยแต่ถ้าเรามองอย่างเงี้ย ถ้าเขาหลุดมาอย่างเงี้ยแสดงว่าเพื่อนเราว่างส่งคืนแล้วให้ตัวนี้ยิง ฝึกยิงด้วยนะโอเคอ่ะ ทีนี้โชว์เวลาโชว์ bump เวลาโชว์ bump อัด เวลานี้มันคือการเลี้ยงบอลให้เลี้ยงหนึ่งครั้งการ bump คือการเลี้ยงบอลหนึ่งครั้งแล้วเอามือบังไว้ แล้วป้างชนแล้วเนี่ยเห็นไหมลงขาคู่ ชนป้างลงขาคู่ จะขึ้นฝั่งไหนซ้ายหรือขวาขวา